น้อง
โอ้ยยาว
โอ้เบิ่งสีพี่น้อง
สีได้มาตรฐานมาตรฐานดินจะคือโคราชเนาะ
โอ้นี่ดินบ้านบูครับผมบ้านบูเปื่อยอำเภอน้ำยืนเฮาครับ
เป็นดินภูเขาไฟเนาะ
เป็นดินภูเขาไฟครับผมพี่น้องค่อนข้างที่ว่าผิวมันเนี่ยนะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง
โอ้ย
มันเป็นดินแดงนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมหัวมันในหัวขึ้นห่างเลยพี่น้องนี่ครับ หัวขึ้นห่างครับผมหัวมาตรฐานนะพี่น้อง
มาตรฐานมาตรฐาน
อันนี้คือวิธีการปลูกด้วยการ พูดเป็นโพนเนาะพี่น้องเนาะในสมัยโบราณที่เพิ่นปลูก ยุงรุ่นพ่อแม่เฮาแหละครับโอ้ยหัวมันพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่นะพี่น้อง <laughs> นี่ ตอนนี้กิโลก็อยู่ประมาณ จักบาทขนมพี่นี่
น่าจะ8 9 10
8 9 บาทหรือ10 บาทเนาะพี่น้องเนาะในระยะเวลา2 เดือน สัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับน้องมื้อนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมทีมงานครับผมพี่น้องทีมงาน อีกทีมงานหนึ่งของ ไร่สามพ่อเฮาเนี่ยผมอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่แหละครับผมอยู่บ้านบูเปื่อยครับพี่น้องอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับเนาะมองแปลงมองนี้ค่อนข้างที่ใหญ่พี่น้อง ใหญ่มากครับผมค่อนข้างที่ว่ามองนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ
หลายไร่เนาะ10
หลายไร่ประมาณ10 ไร่ได้ครับผมฟังด้านขวาก็มีครับพี่น้องด้านขวาก็มีครับผมอันนี้ก็จะเป็นแปลงมัน สมครับผมสมกินว่าเป็นส่วนมากครับผมพี่น้อง สมกินว่าเป็นส่วนมากแต่ม่วงก็อยู่ฟังพุ่นแหละครับ
ม่วงก็มีเนาะ
ม่วงก็มีครับผมพี่น้องแต่มุงนี้พี่น้อง ที่นุ่มคำพี่ระบาวท่านมากมุงนี้นะครับน้องมาตรวจมุงนี้เพิ่นจะปลูกระบบธรรมชาติครับพี่น้องแต่เพิ่นปลูกช่วงหน้าฝนครับผมช่วงหน้าฝนแหละจะเป็นการปลูกแบบว่าค่อนข้างที่ว่าเป็น
โบราณ
โบราณพี่น้องคือคูนผู้เนาะพี่น้องขึ้นคูนผู้ขึ้นครับผม ว่าวิธีการปลูกเพิ่นจะปลูกยังไงเนาะพี่น้องเนาะเลย สัมมะปิเกษตรทั้งเงินจะมาเจาะว่าการปลูกแนวนี้กับปลูกระบบน้ำหยดมันแตกต่างกันอย่างไรเนาะพี่น้องนะครับผลผลิต มันจะแตกต่างกันบ่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปถามเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเจ้าของเพิ่นปลูกนี่มาโดนมาไดนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปถามชื่อเพิ่นครับผมว่ามันชื่อหยังเสียงหยังนะครับเนาะ
กำลังปลูกมาจาก
ปลูกครับพี่น้องก็มาแบบ ว่าฟ้าวครับผมพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผม เฮ็ดมาดูได้แล้วเนาะครับเรื่องมันนี่ครับผม
ปลูกบ่
ครับผมปลูกนี่นะครับผม
ปลูกจะอายุมันบ่หรือยังไง
บ่เริ่มปลูกนี่ครับผมเริ่มปลูกมันนี่ไหมเริ่มหันมาปลูกมันไอ
เริ่มปลูก เพิ่งเริ่ม ปีแรกปีที่สองนี่
อ๋อปีที่สองคือการ
เพิ่ง ทดลองปลูก
อ๋อทดลองปลูกวันนี้ผล ตอบรับมากกับแม่นดีอยู่นะเนาะ
ก็
แม่นบ่อายเนาะ
ถือว่าดีอยู่
อ๋อถือว่าดี
ได้ไวเนาะอายุสั้น
ได้ไวอายุกะอยู่ประมาณ2 เดือน3 เดือน
2 เดือน3 เดือนนี่
อ๋อ อันนี้คือปลูกนี่ปลูก
มันสม
แบบใส่ธรรมศาสตร์ได้เนาะเห็นไหมครับ
แม่น
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยางมาเห็นเป็นผู้เป็น
ธรรมชาติ เออ
โค่นบอกปลูกก็ยังสมัยโบราณเลยวันนี้
แม่นปลูกแบบ
อ๋อ
โบราณผู้เฒ่าเพิ่นปลูกแต่ก่อนนะ
พอถามพาปลูกนะครับเนาะ นี่ผลผลิตก็โอเคบ่อ้าย
ก็ถือว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนให้ผมเบิ่งเลยนะ รบกวนในเด้ออ้ายเด้อโอ้พี่น้อง อันนี้ พูดหนึ่งนี่โพ่นหนึ่งนี่ใส่จักต้นนี่อ้าย
มันก็แล้วแต่ยอดมันคันยอดใหญ่เราก็ใส่ยอดเดียว
อืม
โอ้คือแบบเอาผ้าเล่นมาครับนี่
แม่น
เอาผ้าใส่ผู้เล่นมาใส่โพ่นเล่นมาครับนี่
แม่นครับ
อาจสิพ่นกระจกถมบ่ ได้ถมบ่เนาะ
ถม
ถมเนาะ
โอ้พี่น้อง
โอ้ดกแฮงเลย
อันนี้ก็เป็นมันสมนะพี่น้องเนื้อมันสมครับผม
จกได้บ่นี่บ่ท่าน ออกมาสู้พี่น้องได้บ่
น่าจะได้อยู่นะครับผม
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเอาเมิดปุ่มได้บ่จกก่อนเออ
โอ้มันจะขาดพี่น้อง เอามัดปุ่มนะครับเนาะ เพราะว่านี่มันตัวนี้อายุจักเดือนเนี่ยไอ้ ตอนนี้
2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่าโอ้จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้องแต่ก็สามารถเอาไว้ได้ประมาณ3
อืม
เดือน 4 เดือนก็ได้ครับผม
3 เดือน 3 เดือนครึ่งได้ครับผม
ได้พี่น้องแต่เอาไว้ก็ต้อง
รักษาเนาะ
รักษาค่อนข้างที่จะว่าจะหนักอยู่ครับควบคุมเรื่องแมลงครับผมส่วนมากเนาะเรื่องแมลงพี่น้อง
ก็สั่งเบิ่งคือว่าเนาะ
ครับผม
ว่ามันคุ้มบ่
กลุ่มบ่อู้ขาดแล้วพี่น้อง
ครับ
อู้หัวงามพี่น้อง
อู้ยยาว
อู้เบิ่งสีพี่น้อง
สีได้มาตรฐานมาตรฐานดินจะคือโคราชเนาะ
โอ้นี่ดินบ้านบูครับผมบ้านบูเปื่อยอำเภอน้ำยืนเฮาครับผม
เป็นดินภูเขาไฟเนาะ
เป็นดินภูเขาไฟครับผมพี่น้องค่อนข้างที่ว่าผิวมันเนี่ยนะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องโอ้
โอ้ย
มันเป็นดินแดงนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมหัวมันในหัวขึ้นห่างเลยพี่น้องนี่ครับ
อืม
หัวขึ้นห่างครับผมหัวมาตรฐานนะพี่น้องนี่
มาตรฐานมาตรฐาน
อันนี้คือวิธีการปลูกด้วยการ พูดเป็นโพ่นเนาะพี่น้องเนาะในสมัยโบราณที่เพิ่นปลูก
เฮ็ดเป็น
ยุงรุ่นพ่อแม่เฮาแหละครับโอ้ยหัวมันพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่นะพี่น้อง
เอา
<laughs> นี่
ว่า
ตอนนี้กิโลก็อยู่ประมาณ จักบาทขนมพี่นี่
น่าจะ8 9 10
8-9 บาทหรือ10 บาทเนาะพี่น้องเนาะใน
แล้วแต่
ระยะเวลา2 เดือน
2 เดือนกว่าแล้วแต่ตลาดเนาะ
2 เดือนกว่า ครับผมเดินตลาดนี่ละพี่น้องวิธีการปลูก
แต่ละจักหัวละเงานี่
อ๋อนี่ก็อยู่ประมาณ 5-6 หัวครับผมโอ้
เลี้ยงให้พี่น้องมั้งนี่ เงานั้นเอาไว้หั่นละเอาแต่เนี่ยแม่งอันนี้จอได้นี่แม่งอันนั้น นอนบ่
นี่นะพี่น้อง
ดวงจักจั่น
โอ้เป็นหัวงามเลยพี่น้อง
อุ้ยขึ้นห่างทั้งนั้น
ครับผม
มาตรฐาน
นี่เงาเดียวนะพี่น้อง
เออ
นี่เจ้าของเพิ่นครับนี่ นี่เงาเดียวครับพี่น้องวิธีการปลูกจังซี่มันก็ค่อนข้างที่ว่าจะได้ผลผลิตอยู่พี่น้องแต่
ก็อยากห่างแน่เนาะ
ก็อยากให้ปลูกช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องได้ปลูกลักษณะนี้นะผมแต่ปลูกระบบสายน้ำหยศก็จะให้เป็นเฮ็ดคู่ยาวเลยพี่น้อง
แม่นเพราะว่าแบบนี้เฮ็ดน้ำหยดบ่ได้เนาะ
เฮ็ดน้ำหยศบ่ได้ครับผมพี่น้อง
เพราะว่าสายน้ำมันตก
ก็ผลผลิตก็จะบ่แตกต่างกันดอกพี่น้องแต่การที่เฮาดูแลรักษาจริงมันจะยากกว่ากันกับการเนาะเพราะว่าตอนในอนาคตหน้านี่อีกจักหน่อยนะครับเพราะมันหมดหน้าฝนแล้วครับมันจะเข้าสู่ หน้า
หน้าแล้ง
แล้งหน้าหนาวหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะก็ค่อนข้างที่ว่า ก็เบิ่งครับผมถ้าพี่น้องจะปลูกระบบสายน้ำหยศมันก็เฮาสามารถควบคุมน้ำควบคุม พวกแมลงหยังได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ปลูกแบบธรรมชาตินี่ค่อนข้างที่ว่าเฮาสิควบคุมน้ำบ่ได้เด้พี่น้องก็พี่น้องก็เปรียบเทียบว่าเนาะครับเนาะว่าอันใด มันสะดวกแล้วก็ให้ผลผลิตดีกว่ากันแต่ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะบ่หนีกันบ่ได้พี่น้องแต่การดูแลรักษามันก็จะแตกต่างกันครับผมเดี๋ยวจะให้อ้ายเพิ่นฝากไปเนาะครับเนาะ พี่น้องว่าอ้ายเป็นชื่อหยังเนาะครับเนาะอ้ายชื่อหยังนะครับผม
ชื่อหมี
พี่หมีอ้ายหมีนะครับเนาะอยู่บ้านบูเปือยเนาะครับเนาะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเลยครับผมเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไปนะครับผมมีเบอร์โทรบ่
ฮะ
098
098ครับผม
438
438ครับผม
7788
7788ครับผมครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดเนาะครับเนาะถ้าสนใจในยอดมันหรือหัวมันนะครับผม
หัวมันเนาะแม่ค้าเนาะ
ถึงแม่ค้าครับผมแม่ค้าที่เบิ่ง วิดีโอหรือเบิ่ง YouTube เนาะครับเนาะวิดีโอนี่นะครับเนาะก็สามารถโทรมาติดต่อได้ตามเบอร์ที่ลงไว้นะครับผมแต่ก็แม้กระทั่งยอดมันทั้งหัวมันเนี่ยครับผมหัวประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าแม่ค้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ
ก็เทื่อจะขุดก็น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะ
ถ้าจะขุดก็น่าจะเป็นประมาณปลายเดือนพฤศจิเนาะหรือกลางเดือนพฤศจิเนาะ
ประมาณกลาง
กลางเดือนพฤศจิ
กลางเดือนบักใหญ่พุ่นละ
ถ้ากลางเดือนพฤศจิที่ใหญ่กว่านี้นะพี่น้องอันนี้คือตอนนี้คือต้นเดือนพฤศจินะผมเนาะเป็นยังหัวใหญ่ขนาดนี้นะพี่น้อง
ครับนี่
แต่กลางเดือนพฤศจิก็น่าจะใหญ่กว่านี้ครับผมนี่ฝากไปถึงแม่ค้านะครับเนาะถ้าเบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ โทรมาสอบถามเลยครับเบอร์ที่จะลงไว้ใน ใต้คลิปวิดีโอนี่แหละครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมีหลายนะครับเนาะขอบคุณครับผมครับผมพี่น้องกับฝากนะผมฝากติดตามช่อง YouTube นะผมเนาะสัมมะปิเกษตรทำเงินว่าสองนมนงพี่และบ่าวท่านจะพาไปเบิ่ง เกษตรทำเงินหยังและอาชีพทำเงินหยังและก็จะพาไปเบิ่งว่า สาขาของ ทีมงานของไหลสามพ่องเขาจะอยู่อำเภอใดจังหวัดใดต่อไปนะครับพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามครับผมวันนี้นุ่งพี่บ่าวท่านก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ม